โอ้ยเจ็บเป็นบ้าเลย
ไงจ๊ะฟูทาโร่คุง ฉันเอง อิจิกะไง
ขอโทษนะ ตอนนี้ฉันยังจำอะไรไม่ได้เลย
ถ้างั้น ยังจำไม่ได้สินะ เรื่องที่เราสองคนเป็นแฟนกันน่ะ
เฮ้
ฉันกับนายเป็นแฟนกัน ไงระยะ ฟูทาโร่ พวกเราเป็นแฟนกันนะ ฉันกับคุณอุเอซึงิ เราเป็นแฟนกันค่ะ อุเอซึงิคืออาการเป็นเกิดอะไรขึ้นคะ ปวดหัวงั้นเหรอ
เรามัน เลวร้ายที่สุด รู้สึกเกลียดตัวเองยังไงก็ไม่รู้แฮะ เฮ้ย หรือว่าเธอจะเป็นแฟนฉันอีกคนสินะ
ฮะ ทำไมฉันต้องเป็นแฟนกับคุณอุเอซึงิ เดี๋ยวนะแฟนอีกคนเหรอ นี่เป็นผู้หญิงกับเขาได้ยังไงกันล่ะฮะ